ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำใสไว้ใจไม่ได้นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม A3 Still Alive วันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนในการทำเลเวล 200 ภายใน 2 วันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกในการทำเราต้องเติมแพ็ค 1,000 ก่อน เพื่อจะรับเลเวล 190 และจะได้อุปกรณ์ 190 มาเพื่อใช้ในการทำ quest นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ก็คือโซลิงเกอร์ 8 ดาวนะครับผม ตัวนี้ ขั้นตอนที่ 2 เราต้องทำ quest เป้านะครับ quest เป้าจะอยู่ตรงนี้ ให้เราทำ2 quest นี้ก่อนนะครับ คือ quest อัปเกรดอุปกรณ์และโซลิงเกอร์ quest อัปเกรดอุปกรณ์ quest นี้ต้องซื้อตั๋วเหมืองชินเลนเก็บไว้ 2 ใบนะครับ ให้เราไปที่ร้านค้า ร้านค้ารายวัน ผจญภัย ตั๋วอันนี้นะครับ ราคา 70 เพชร ให้เราซื้อเก็บไว้วันละใบนะครับ เพราะ quest จะขอให้เราลงทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ การเข้าเหมืองชินเลนก็ให้ไปที่ ผจญภัยทั่วไป เหมืองชินเลนนะครับ เหมืองชินเลนจะให้รอบต่อวันมา 2 ครั้งอยู่แล้ว หากเราซื้อตั๋วเก็บไว้ 2 ใบ จะทำได้ครบ 6 ครั้งภายใน 2 วันนะครับ ต่อไปนะครับ quest อัปเกรดอุปกรณ์ จะต้องตี World Boss ให้ครบทั้งหมด 8 ตัวนะครับ World Boss จะเกิดตอนเที่ยง บ่าย 3 และ 5 ทุ่มนะครับ ให้เราตีให้ครบเลย 8 ตัว ต่อไป quest เป้าโซลิงเกอร์นะครับ โซลิงเกอร์ quest หลักที่จะต้องทำก็คือ จะให้เราลงอุบัติเงามืด 2 ครั้ง ซึ่งมันจะลงได้วันละครั้ง ให้เราลงให้ครบ 2 ครั้ง เวลาไหนก็ได้ การลงอุบัติเงามืดจะมี 2 ช่วงเวลาก็คือ เที่ยงครึ่งกับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ให้เราเลือกลงเวลาไหนก็ได้ quest ที่ผมแจ้งไปคือส่วนสำคัญที่ต้องทำใน 2 วัน การทำ quest เป้าให้เราทำเป็น step ไล่ลงมาเรื่อยๆ เพราะ quest จะให้ของรางวัลใช้ในการผ่าน quest ถัดไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือการอัพตัวละคร อันนี้ผมได้ทำคลิป EP 1 ไว้แล้ว ให้ลองไปดูวิธีอัพตัวละครกันได้นะครับ ติดตรงไหนสามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะทักเข้าไปในเพจก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 4 เราจะทำ quest หลักก่อนนะครับ ส่วนมากหลายคนจะมาติดที่เลเวล 196 ก็คือ quest หลักที่เป็น quest ตีบอส chapter 27-8 หรือ 27-12 ซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตรงนี้นะครับ trick ในการผ่านบอสไม่ยากครับ หากเราทำตัวตาม EP 1 มาแล้ว ก็จะยืนยัด skill ใส่บอสรัวๆได้เลย หากบอส skill มาให้เรากระโดดหลบ trick มีแค่นี้นะครับ หากใครที่เลือดรีไม่ทัน แนะนำให้ใช้เพชรซื้อยาใหญ่มาปั๊มนะครับ วิธีซื้อดูตามในคลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากใคร damage ไม่พอ เราสามารถไปกดรับ buff เพิ่ม damage 5% ได้ที่หินจารึกวีรชนจากการลุกรานแห่งเงามืด ที่ map level 20 100 และ 180 เราจะกดรับ map ไหนก็ได้ วิธีรับ buff ให้เรากดไปที่แผนที่ เลือกเมือง เลือกอื่นๆ เลือกหินจารึกวีรชนจากการลุกรานแห่งเงามืด ข้างหน้าจะมีคำว่ารับ buff อยู่ กด warp เมื่อมาถึงหินให้เรากดรับ buff ที่หินได้เลยครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการผ่านบอส quest ให้ 3 ตัวนะครับ แต่คลิปหน้าผมจะทำคลิปบอกเทคนิคบอสทุกตัวอีกคลิปนะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ quest chapter 27-12 quest บอสนก แนะนำให้ตีลูกน้องตัวสุดท้ายให้เลือดเหลือไว้ประมาณนึงก่อนนะครับ เพื่อรอ cooldown skill ulti ของโซลิงเกอร์ และรอ cooldown ขวดเลือด เมื่อ cooldown ulti ของโซลิงเกอร์เหลือสัก 12-15 วิ ให้เราลากลูกน้องตัวสุดท้ายที่เหลือ เข้าไปตีหน้าบอสได้เลย เมื่อเริ่มตีบอส ให้เรายืนชนบอส อัด skill ใส่บอสได้เลย เมื่อมีสี่เหลี่ยมสีแดงขึ้นมาบนพื้น ให้เรากระโดดหลบ ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะตาย สามารถดูและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ Quest chapter 28-18 quest บอสห้องวิจัย quest นี้มี trick ง่ายๆ ให้เราลากบอสออกมาหน้าประตู บอสจะไม่ตีเรา แล้วเราค่อยตีบอส แต่ถ้าหากบอสคลั่งถึงขั้น 3 เราจะโดน skill อันนี้แนะนำไม่ต้องวิ่งนะครับ ให้เรายืนตีบอสแล้วกดปั๊มเลือดเอาครับ ทำตามในคลิปได้เลยนะครับ Quest chapter 28-39 quest บอสฮิลให้เรากด quest auto ออกก่อน จากนั้นให้กด auto ตีมอน ให้เราตีลูกน้องให้หมดก่อน หลังจากนั้นค่อยลากบอสไปสุด map ตามในคลิปเลยครับ บอสจะไม่ตีเรา แล้วเราค่อยตีบอสนะครับ ทำ quest ต่อไปเรื่อยๆ แล้ว quest หลักจะมาตันที่ chapter 28-43 หลังจากนั้นตรงนี้ให้เราหยุดก่อน เราจะได้เลเวล 199 และมีประมาณ 20% ขึ้นไป ต่อไปเราจะไปทำ quest พื้นที่กันนะครับ ผมจะแนะนำ quest ที่ทำง่าย และเมื่อทำครบเลเวลจะ 200 พอดีครับ ไปดูกันเลยว่า quest ไหนบ้าง quest พื้นที่ที่เราจะทำจะเป็นของเมืองเลสคานะครับ quest ที่ 1 รูปแบบของความรัก quest ที่ 2 หมอยาของหมู่บ้าน quest ที่ 3 คนขายของพเนจรที่พบกันอีกครั้ง quest ที่ 4 ชาวบ้านที่ถูกแยก quest ที่ 5 ความปรารถนาของผู้เฝ้าประภาคาร quest ที่ 6 หัวใจที่เย็นเยียบ quest ที่ 7 ความหวังแห่งการรอดชีวิต quest ที่ 8 กำลังทหารที่รวมพลอีกครั้ง หากทำทั้งหมดครบ 8 quest แล้ว เลเวลยังไม่ 200 แนะนำให้ไปกวาดล้าง quest ซ้ำของ map ทูอากิตามในคลิปได้เลยนะครับ เมื่อทำทั้งหมดที่ผมพูดมาแล้ว จะได้เลเวล 200 ชัวร์ๆนะครับ โอเคครับ เทคนิคในการอัพเลเวลให้ถึง 200 ภายใน 2 วัน ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ